สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็มาตรงท่าเรือนะคะ มามาดูกันค่ะ
แบบอ่ะ ดูไปอยู่บ่
ไป ลงไปไหมตรงที่เดิมเรามาวันนี้ นี่ค่ะเขาทำเอ่อ ตรงทางลงเนาะ อากาศดีค่ะทุกคน เขาก็ไม่ให้เอ่อขี่รถไปได้อยู่นะคะ ไปฝั่งนู้นแล้วก็กลับมาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ
เรือเรือ
เรือเนาะไม่ให้ขึ้นฝั่งลาวเลยเนาะแค่พาไปขี่เล่นๆค่ะ แล้วก็กลับมานะคะ
นั่งเรือเที่ยว
นั่งเรือเที่ยว นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว
หืม
แกบอกว่าลงไปก็ได้ถ้าอยากจะลงแต่เราไม่ลงหรอกเนาะ เพราะว่านี่ค่ะบันได
ห่างเนาะ น้อยห่างไง มันอยู่ไกลเนาะ แล้วแล้วแล้วโอ้ โอ้หาไม่ได้โอ้
หืม อ้อมไปนู่นเนาะอ้อมไปแล้วก็ลงไปทางนู้น
อืม ไปลงลงลงความเรื่องมาไปอยู่ทาง อันที่ว่าอยู่นะครับเขาโอ้มาดึงอยู่ข้างล่างอยู่ แน่น
อากาศดีค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้แน่นนะคะคนก็ไม่เท่าไหร่
คนมาเยอะ
อืมก็ไม่เท่าไหร่ก็ตามที่เราเห็นนี่แหละค่ะ ก็เรามาไหว้นะคะ ก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายให้เราซื้อนะคะทุกคน โอ้กระติบข้าวก็มีนะ ก็มีบันไดเดินลงไปนะคะนี่ มีปลา มีอะไรย่างอะไรเยอะแยะนะคะถ้าจะกินข้าว
ไปกินตำหุ่งบ่
หืมตำมะหุงนี่บอก จังวาอยู่ค่ะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี รอดูปิ้งเนาะ รอดูอะไรจะกินอะไรเนาะ ซื้อร่มค่ะน้อยค่ะร่มก็
คนเอาไว้อยู่รถ
จริงๆเอามาอยู่นะคะร่มเอาไว้อยู่รถค่ะไม่ได้ถือนึกว่ามันจะไม่ตกร่มเล็กๆกระจิตเดียวค่ะคุณพ่อไม่เอา <laughs> ไม่เอาคนเดียว กลัวมันจะแรงก็เอาไว้ไอ้นี่แหละค่ะนะคะ ก็เอาไว้ ใส่ของที่มันเปียกเป็นโทรศัพท์หรือว่าอะไร สักพักก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะค่ะนะคะ ก็ค่อยๆกลับ นี่ก็จะมี ย่างอะไร อ้าวมีแต่เสียงเนาะ
มีแต่เสียงเพลงเนาะ
ดูค่ะมะละกอ สูงได้ประมาณห้าเมตรนู่นละค่ะ นี่ลูกยังดกเลยนะคะไป ธรรมชาติ อันนั้นอันที่เราเห็นเอ่ยขาวๆนั่นน่าจะเป็นดินทรายนะคะนั่นนะ เป็นทะเลทราย อันจะเป็นฝั่งสปปลาวนะคะ ฝั่งนู้น ขาวๆนั่นก็น่าจะเป็นหญ้านะ น้ำค่ะอันนี้ นี่กำลังทยอยนะคะ เดินลงไป เห็นนกเกาะเต็มเลยค่ะนู่น บนหลังคานู่น นกนะนกนกนกบินเป็นฝูงเลยไหนไหน หอดบ่เห็นหอดนก <laughs> บ่เห็นหอดนกบิน นี่เด้พ่อนี่นกนะนี่ นี่เห็นแล้วนี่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 นั่งอะไรอยู่นี่ เอฟ ซี เห็นไหมคะนี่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  ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อยู่ทำไมมุมนี้จังเลยค่ะนี่ นี่ไงนี่ไงบินแล้วค่ะ ก็จะ อยู่แถวนี้ค่ะ มันก็มีเต็มไปหมด นี่ ก็มีกระติบคงกระติบข้าวนะคะ ลอตเตอรี่บ่พ่อ สามเก้าไม่มี
ไม่มีหรอกอยู่ๆเออ
ยูๆไม่มี
หา เพิ่ม
โอ้นี่เป็นกระติบข้าวนะคะนี่
แมน มาอุดหนุนนะครับผม
โอ้ย กระติบข้าวงามๆเป็นสีเนาะ
งาม มันก็งามไปอีกแบบหนึ่งครับสีนี่ก็มันบ่เป็นอันตรายหรอกครับมันเป็นอันตรายแต่ว่างามเอาไหมไหม
จ้า งามเนาะไม้ค้าก็มีค่ะ อ๋อหลายอย่าง
แปดสิบบาทครับผม
แปดสิบอันนี้สองร้อยกว่าคุณเด้อนี่
ยังดีนี่
จ้า <laughs> อย่างดี <laughs> โอ้อันนี้เป็นปรุงเป็นปลา เราก็จะเดินขึ้นแล้วนะพ่อ เลาะขึ้นค่ะ อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นนะคะ พ่อจะกินก็เอาเลยเด้อ เอาไหม หิวก็เอาเลยค่ะ เอาไหม ไม้จากบาทเนาะไม้ละสิบไม่เกินนี้หรอก ไม้เท่าไหร่คะ อ๋อมีทั้งห้าบาทสิบบาทค่ะพี่ ลูกชิ้นปลาฮอทดอกลูกชิ้นเนื้อทอด
กินนะ
อะไรก็ได้ค่ะ
คนละไม้เนาะ
จ้า
กินอยู่บ่
คนละไม้ก็ได้ <laughs> เอาคนละไม้ก่อนก็ได้
ไม่ห้าบ่
มีอยู่ค่ะห้าก็มี นี่ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนะคะ นี่ จากเอ่อฝั่ง ค่ะแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ จะกลับบ้านกันแล้วค่ะนะคะ นี่เขาเรียกประตูอะไรพ่อ ประตูผ่านเข้าแม่น้ำโขงบ่
อืม ประตู วนเวียนบ่เขาเรียกว่า
วนเวียนเนาะเพราะว่ามันเป็นวงกลม เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดูของสวยๆงามๆเลาะขึ้นไป เมื่อขามาลงมาทางขวาทางซ้ายนะคะ ขึ้นไปจะขึ้นไป
ลงมาทางขวา
ข้างขวาบ่ กลับซ้าย
กลับไปละฝั่งแล้ว ซ้ายขวา
กลับแล้วค่ะ กลับแล้ว <laughs> เป็นวินแล้วบ่ สงสัยจะเวียนแล้วล่ะค่ะ หลงกันแล้ว
ใส่กล้องถ่ายกล้องเลย
มาเอาใส่กล้องก็ได้ โอ้อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรพ่อ น่ารักจังเลยนี่
หมู
หมูบ่ โอ้อันนี้ กระปุกออมสิน เอาหมุนหมุนให้หน่อยแป๊บหนึ่ง ตรงหัวโอเคได้ละ มันจะนิ่งกว่าที่เราเอามือ อืมนี่นะคะ ยี่สิบห้าบาทน่ารักจังเลย เป็นกระถางเนาะสวย กระถางสวยมากเลย ดูเป็นอาหารตาค่ะทุกคน <laughs> ดูเป็นอาหารตาเอา อืมอันนี้เป็นกระโปรง มีถึงลายดอกเลยนะคะ
ร้อนๆนะจ๊ะแม่
โอ้ข้าวจี่เท่าไหร่คะ
ข้าวจี่ชิ้นละห้าบาทจ้า
ชิ้นละห้าบาทพ่อกินบ่
จ้า ชิ้นละห้าบาทร้อนๆจ้ะ
เอาสิบบาทค่ะคนละชิ้น
เอาเท่าไหร่คะสิบบาทเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
<laughs>
ใส่ไม้กินทานเลยไหมจ๊ะ
เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็กินลูกชิ้นมาแล้วค่ะ
ทานเลยไหม
การเลย
ทานเลยใส่อย่างนี้นะคะหนึ่งคน
อืม <laughs> น่ารักจังเลย <laughs> ห้าบาท
เนี่ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะกินข้าวจี่กันละ ได้ข้าวจี่แล้วนะคะนี่ ไปค่ะพ่อ
โอ้โหเลย
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ